น้องนัดเฮ็ดหยังลูก
กีตาร์กีตาร์
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กาน้องนัดมาเข้าครัวนำแม่น้อยพี่น้องสาวอ้นน้องนัดกับสาวอ้นไปตลาดกา
ป้าตัวโลนึง
ได้ปลานิลมาบ่
ได้ปลานิลพี่น้องกับได้เห็ดสิมาเฮ็ด ต้มยำกินพี่น้อง
ต้มยำปลานิล เฮ็ดหยังกันนะทางนั้นน่ะเกลือหมา
เอาปิ้งนกให้มากินพี่น้องสบายดีจ้า
มันหิวเนาะหมากันเนาะเฮาบ่อยู่เนาะ
สบายดีประสุขสุขคนเด้อจ้า
น้องนัดนี่ก็ ซอยมือแม่อันกับสาวอ้นพี่น้อง สามคนซอยกัน
เห็ดน้ำกันพี่น้อง
เฮ็ดนำกัน
ต้มยำกินข้าวเจ้า
มื้อนี้อัน เพิ่นซื้อปลามาสาวอ้น ซื้อของกินมื้อนี้พี่น้อง
สาวอ้นซื้อปลาพี่น้องไปลงไปจ่ายตลาดกับน้องนัดพี่น้อง น้องนัดและกันเพื่อน
มาใส่พ่อวัน
สบายดีพี่น้อง
มีหยังในหัวนะ
ฮะโคม
โคม
คือผักแท้เอ้าเป็นสีนี่อีก
เอาโคมเขาเยืองอันน่ะไหนแม่งอด
เรื่องแม่งอดทะเล
โคมมันน่ะ
คือแบบแนมไปมองนะคือแบบวิว
เห็นแม่งอดก็เป็นแม่งอด
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่วัด
ฝนก็ตกมื้อนี้ฮะ ไปเที่ยวบุญมากับฝนทำมานำทางเลยเลย
อันนี้ก็เฮาก็ข้างหม้อต้มปลาเฮาเลยเด้อจ้า
เอาหัวสิงไข่ใบขี้หูดลงพี่น้อง
หัวข่า
หัวข่า
น้องนัดก็เฮียนเฮ็ดกับข้าวอัน ไปในโตเลยเนาะใหญ่มากก็เป็นเลยบัดนี้
บ่หลายคนบ่นี่เฮากิน3-4คนเฮานี่
ใช่นี่เด้ปลา
บ่เฮ็ดหลายก็ได้เนาะก็ซื้อ โตบักใหญ่แท้อ้น
โตใหญ่โตอัน30,000
อันนี้ได้
โลนึง
พอเนาะ
น้องนัดก็เริ่มซอยหมักพริกพี่น้อง
เดี๋ยวหม้อเขาสิเดือดเนาะ ยุงหลายยุงออกตัวนี้โอ้ยฝนตก
ยุงออกแล้วมันฮะ
ยุงออกแล้วฝน
ใหญ่เป็นสาวแล้ว ถ่วม ฮอดนะสาวถ่วมแม่อีก
เขาว่าเขา20 ปีแหละ
คนเจ้าสู่
คือสาวอ้นนี่เขาคือสิว่าหากัน11 12เนาะ
ว้าวแท้ <laughs> เฒ่าเลย
ว่าให้เขาอ้นดีใจตายแทนแล้วนะ ว่ายังน้อยยังหนุ่มมันดีใจด้วยเนาะหนาวมันจังมาเฒ่าจักเทื่อ
เออ <laughs> แม่นเลย
มันก็ได้ใส่ขนอด้วยจ้า
นอต้มยำลงไปจ้า
ขนอรสต้มยำ สองก้อนแล้วมันจังเข้มข้น จากนั้นก็ใส่พริกด้วยจ้า
น้องนัดตั้งใจเฮ็ดกะเพราขนาดพี่น้อง
ตั้งใจเฮ็ดแต่บ่ได้ตั้งใจกินเด้อพี่น้อง
เออแม่นบ่ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งนางบ่ตั้งใจกิน
หมด 3จานข้าวเจ้า
<laughs>
บ่บัดนี้หาเบิดจานหนึ่งก็พอแล้วถ้าสมมุติว่าของกินแซ่บแหละก็อยากกินหลาย
แล้วว่า
แนวนั้นบ่
เคยได้กินตอนหากินแล้วไปบ่เป็นยังอยากกินอีกได้ของมันแซ่บของกินแซ่บของมัก
ป้า กินจนไปบ่เป็น
น้องนัท บอก FC แน่ว่าอันที่ว่าบ่ได้เข้าคลิปนั่นก็เพราะว่า
ไปโรงเรียน
ไป
ไปโรงเรียนเด้อจ้าพี่น้อง
โรงเรียน แต่เช้า
แม่นที่ว่าน้องนัดบ่ได้เข้าคลิปนำตอนเช้ากะน้องนัดไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้คือน้องนัดเรียนบ่ได้พักโรงเรียนน้องนัดบ่ได้พักเด้อจ้า น้องนัดก็คิดถึง FC เบิดซุผู้ซุคนอยู่เด้อจ้า คิดถึงหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ถามหาน้องนัด
ยิ้มยังน้องนัดนี่ค่ะลมณ์ดีแท้
<laughs> มื้ออื่นให้อารมณ์ดีค่ะพี่น้องเอ้ย
มันหัว
แม่นหยังเนาะ <laughs> เกี่ยวหยังกับมื้ออื่น
อย่าแหล้วมื้ออื่นอันนั้นสร้างมาเฮ็ดเวียกดีใจเฮือนสะอ้นสิได้แล้วไวพี่น้องเอ้ย
วันนี้ก็มาใส่อันแป้งนัวจ้า
ผงนัว
แป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อ เกลือเด้อพี่น้องเด้อ
เกลือจ้ะ อีกนิดหนึ่งเนาะ น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป ถ้าอ้นเขาได้เห็ดพริกน้ำปลาบ่อ้น
แม่นแล้ว พริกน้ำปลาจ้า
พริกกระเทียมน้ำปลาเนาะมะนาวน้ำตาลใส่
แม่นแล้ว
มาเบิ่งหม้อเฮาพี่น้อง ผดได้ที่แล้วจ้าเดี๋ยวสิเอาปลาลงเลยมาเนี่ย
ลง มันนี่ก็เอาตอนปลาลงเด้อ น้ำกระพดเป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อจ้า ตอนนี้สาวอ้นก็กำลังซอยหมักพริกกับกระเทียมกับหมักนาวสิเฮ็ดพริกน้ำปลาเด้อจ้า ผงนัวลงไป น้ำปลา หลายๆเลยบัดนี้ บีบมะนาว
น้ำตาลเนี่ย
น้ำตาลลงไป บ่วงหนึ่งหรือช้อนหนึ่ง มะนาว ทีนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า สาวอ้นก็กำลังบีบน้ำมะนาวใส่ต้มยำเด้อ ซอยหอมบัวเด้อจ้า
ใส่ผัก
ต้มยำนี่ใส่ผักขะแยงนำพี่น้องเอ้ย ว่าที่ไปเก็บมา น้ำกระพดแล้วสิเอาเห็ดกับมักเล่นที่น้องนัดซอยไว้ลงไปเด้อจ้า
ให้น้ำส้มมักเล่นออกให้เห็ดมันสุกคักๆเนาะ
สุกแล้วพี่น้องบัดนี้แม่น้อยสิชิมเบิ่งเด้อบัดนี้
เบิ่งว่าเห็ดมันสุกบ่
ชิมดูแม่น้อย
ซิมเบิ่งเด้อจ้า อร่อยสบายดีจ้าพี่น้อง
อร่อย <laughs> อร่อยว่าซั่น
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยอร่อย
น้องนัดนี่เฮ็ดหยังน้อ
<laughs> ส้มผักขะแยงพี่น้อง
สมผักขะแยง
นี่ หอมหอมเพราะว่าไปเก็บมามีแต่แนวอ่อนๆมีแต่ก้านอ่อนๆ
แม่น้อยก็กำลังซีมมันต้มยำอยู่เป็นอะไรเป็นอะไรทางนะ
แซ่บได้แซ่บขนาดเลย
แซ่บบ่
ส้มๆนัวๆ
หอม
แซ่บบ่ใส่อะนะเบิ่งกันนะ
มาเบิ่งก่อนเด้อจ้า มาเบิ่งกันเลย น้ำผดบกๆ สุก
มัวพี่น้องเอ้ย
มัวควันนี่แหละเนาะ
ต้มยำนะพี่น้องต้มยำปลานิลนะใส่เห็ดนำเนาะ น้อยก็ซีม
โอเคแล้ว เดี๋ยวก็สุกแล้วนะเนี่ย สุกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาผักขะแยงลงเลยเนาะ
ใส่ผักขะแยงได้ต้มยำปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
สูตรเพิ่นเองนะ
เคยกินบ่
เพราะวันน่ะให้ใส่อันนี้มันตัดคาวพี่น้องมันจะบ่มีกลิ่นคาวเลย หอมขึ้นมาเลยเห็นบ่หอม หอมผักขะแยง
ต้มยำใส่อันผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มยำปลา นิล ใส่ผักขะแยงจ้า
แม่น้อยลงครัวเองได้แม่นคือมื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ย
ลง เฮ็ดเองมื้อนี้ฮะ
เฮ็ดเองโชว์ฝีมือเองเนาะ
เฮ็ดสู่หลานกินได้มื้อนี้ เอาหอมรวมลงเลยพี่น้องเอาหอมบัวหอมป้อมลง สุดเรียบร้อย
อันนี้ก็ซื้อมาแต่ตลาดพี่น้องซื้อมาให้อันน้องนัดกับอันลุงกินแต่เขาบ่กินซ้ำเลยกินไปกล่องหนึ่งซื้อสองอันไปแต่ไปตลาดมา ป๊าดหม้อต้มยำเขาก็ ผดเรื่อยๆอยู่พี่น้องแต่แซ่บขนาด
ใส่ น้ำมักนาวเลยพี่น้องเลยให้มันสมแห้งกว่าเก่า
ใส่น้ำมักนาวนำหลังเขาบ่ได้ใส่มะขามเปียกเนาะ
แม่น
เขาใส่อันน้ำมักนาวแทน
หมดพี่น้องเลย ใส่น้ำมักนาวแทนกับมักเล่นมันก็สมอยู่แล้วครับขะนอนะก็สมอยู่แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็สิโอเคเลยเนี่ย ซิมอีกแล้ว
แซ่บซิมอีกแล้ว
<laughs> ซิมอีกแล้ว มาซิมมาซิมน้ำแดงมาซิมน้ำแดงหน่อยมา
แซ่บเป็นบ่
แซ่บ ผักอีหลี
เจ้าแซ่บก็ว่าแซ่บแล้วนะ <laughs> พี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง ต้มปลาใส่อันนี้ต้มยำปลาอัน
ผักขะแยง
ผักขะแยง <laughs> ต้มยำปลาผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อ
สูตรสวรรค์
สาวน้อยก็จัดแจงพี่น้อง
เนี่ยก่อนพี่น้องเอ้ย
เนี่ยมันหกเนาะ
โอ้
ฝนก็ตกแชะ ชุ่มเบิดที่พี่น้องเอ้ย
แล้วเรียบร้อยก็สิจัด
สาวน้อยเป็นคนรักสะอาดเด้อพี่น้องเอ้ยมักสะอาดสะอาด เสร็จตลอดโต๊ะเรา
อนามัยอะไรเนาะเป็นเสร็จแล้วไหน อ่ะน้องนัดน้องนัดเอาหมอข้าวมาเลยพี่น้อง
หม้อข้าวจ้า
หม้อข้าว
สิกินข้าวเลยเนาะเฮาบัดนี้
ไผให้เด้อ
มาดูมาดู เพียง
โอ้ยจะมีลีลาในการเปิดเพียงว่าซั่นพี่น้อง
เอาเดี๋ยวเอา
โอ้น้องนัดได้หุงข้าวนี่พี่น้องเอ้ย
น้องว่าสิแข็งบ่
เพิ่นเป็นคนหุงข้าว
ปาด บ่แข็งในมื้อนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องนัดมีเวทมนต์พิเศษกะได้พี่น้องเอ้ย
มีแนวนั้นบ่ <laughs> เวทมนต์พิเศษกะได้ว่าซั่น
คือขนาดเนาะน้องนัด
คือขนาด
มื้อนี้น้องนัด FC ทุกคนถ้าเบิ่งน้องนัดสิกินข้าวจานเดียวเพราะว่าน้องนัดสิตักจนล้นจานเลยเลยสิกินจานเดียวเพราะว่า
แนวมาแล้วมันล้นจานเลยเด้
ยันตุ้ย
เนาะล้นจานเลยเนาะ
<laughs> เอาตักล้นจานละติ
สิกินจานเดียวก็อิ่มแล้วยันตุ้ยเนาะ
มันก็อิ่มอยู่แล้ว
ยันตุยอีก <laughs> พี่น้องเอ้ยน้องนัดที่ลดหุ่นเด้อ เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
มีลงอยู่บ่
ถ้าเบิ่งเดือนหน้าพี่น้องจ่อยว่าจัดเลย
เพิ่น ถ้าเบิ่งเดือนหน้าว่าซั่น
ลมพัดกับปิ้วเลย
เพิ่นมีให้กำหนดอีกได้
เดือนหน้า เดือนหน้านี้ลมพัดกับปิ้วพี่น้องเอ้ย
อ้าวแม่สิท่าเบิ่งเนาะ
คลิปกินไปเบิ่งได้ที่ช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับติดตามทางช่องน้องนัดพ่อหวันแม่น้อยเด้อจ้า
ลาไปก่อนนะจ้า
ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย